กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการลง mod ใน Hytale กันนะครับผมจะลงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะก่อนอื่นเลยให้เราเข้ามาที่เว็บ CurseForge นะครับผมแล้วให้เราไปกดที่ Get CurseForge App นะครับผมโอเคแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมให้เราไปดาวน์โหลด Standalone นะครับผมตรงนี้กดดาวน์โหลดได้เลยฮะพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้เรากดติดตั้งฮะ นี่ครับแล้วก็กด next ไปเลยนี่ครับ โอเคแล้วก็กดติ๊กตรงนี้แล้วก็กด next แล้วก็กดไปที่ no ฮะ โอเคเสร็จแล้วมันจะเปิดแอปขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม นี่ครับ CurseForge แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งมันจะสแกนหาเกมที่เรามีนะพอมันสแกนเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้ามาในหน้านี้เลยฮะเดี๋ยวผมกดกลับไปที่หน้าหลักให้ดูนะนี่ครับ Hytale อ่ะกดเข้าไปฮะแล้วก็กดไปที่เรียกดูตัวปรับแต่งฮะตรงนี้แล้วก็นี่คือ mod ที่รองรับทั้งหมดนะเวลานี้นะก็ถือว่าเยอะประมาณหนึ่งเลยนะสำหรับเกมที่เพิ่งเปิดมาไม่กี่ชั่วโมงฮะแต่ดู mod ที่มีให้เลือกก็ถือว่ามีประมาณหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูสักตัวแล้วกันอ่ะ Overstack ฮะ แล้วก็อะไรอีกดีอันนี้เป็น mana นะครับผม mana ไม่จำกัดเดี๋ยวเริ่มมาก็โกงแล้วนะ อ่ะผมกดติดตั้งตามนี้แล้วกันแล้วก็กดไปที่ตัวปรับแต่งหน้าแรกฮะอันนี้คือ mod ที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอเราดาวน์โหลดมาเสร็จแบบนี้แล้วก็ให้เราเปิดที่ตัวเกมได้เลยฮะโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกัน พอเราเข้ามาในเกมแบบนี้แล้วก็ให้เราไปที่ World ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอตั้งชื่อก่อนนะเอาเป็น test 01แล้วกัน01โอเคแล้วก็กดไปที่รูปเฟืองฮะ แล้วก็นี่คือ mod ที่เราดาวน์โหลดมานะเราก็สามารถมาติ๊กเปิดอย่างนี้ได้เลยฮะง่ายๆฮะอันนี้เป็นการตั้งค่าของตัวเกมนะครับผมแล้วก็กด save ไป แล้วก็กดสร้างโลกเลยฮะ โอเคนี่ฮะในเกมอันนี้คือผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ ผมก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยฮะแต่ก็อย่างที่ผมบอกฮะคลิปนี้ผมมาพาสอนลง mod เฉยๆนะไม่ได้พามาเล่นให้ดูหรืออะไรมากมายนะครับผม ให้มาดูแบบอันนี้คร่าวๆนะ โอ้ โอ้ เอาจริงๆนะ แสงเงาแค่นี้ผมก็ว่ามันก็ดูดีแล้วนะ โอเค มันเปลี่ยนมุมมองได้ไหมนี่ฮะเปลี่ยนมุมมองได้ด้วย ว้าว นี่ครับ โอเคไอ้ที่เราลงไปก่อนหน้านี้ก็คือไอ้นี่นะเป็น overstack นะเป็นการ stack item ที่เพิ่มขึ้นนะ โอเคมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะคือหลักๆวิธีการลง mod มันก็ประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวผมขอลองเล่นสักนิดนึงนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ mod แล้วคือเข้ามาก็อยากลองอะเอ้ย ลูกเจี๊ยบโอ้โหตาแป๋ว เฮ้ยดูลูกเจี๊ยบดิตาแป๋วเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขอลองเล่นสักนิดนะครับผม โอเคโอ้โหหินอะไรเนี่ยเต็มเลย โอ้โหยังเยอะหิน เก็บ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  ไหนดูดิมีอะไรอีกบ้างอะ โอ้โหเอาจริงๆต้นไม้มันดูสวยอยู่นะ แล้วก็เกมนี้ยังเล่นผ่านมือถือไม่ได้นะครับผม โอเค นี่ครับเราสามารถทุบเก็บของได้นะไหนดูโต๊ะครับอ๋อนี่ฮะมีครับดาบได้ โอเคครับดาบได้เราลองมาตีวัวกันดู โอ้ยเดี๋ยววัวมันถีบเราด้วย โอเควัวมันถีบเรากลับหลัง ว้าบอมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จแทงได้ด้วย นี่ฮะชาร์จแทงอุ้ยอุ้ยโดนถีบ เอ้ยมีกดใช้ skill ด้วยมีกดใช้ skill ด้วย เอ้ยเท่แท้ อันนี้คือไม่ใช่จาก mod นะอันนี้มันคือของเกมเดิมๆนะครับผมไอ้พวก skill พวกนี้ แปลกดีฮะผมก็เพิ่งลองด้วย โอ้โห เจ๋ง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 เดี๋ยวลองไป craft อาวุธกันดูหน่อยนะแป๊บหนึ่ง ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็ขอลองสักนิดหนึ่ง โอเคนี่ฮะ ขวาน ตัดต้นไม้ โอ้ มีตัดต้นไม้ทั้งต้นให้พร้อมเลยโดยไม่ต้องลงม็อด เยี่ยมไปเลย เจ๋งดีฮะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้แล้วเมื่อกี้นี้เหมือนได้อะไรมาอ๋อยางไม้ฮะมียางไม้ ครับเตียงได้โดยการใช้หนัง โอเคมีอะไรอีกบ้างคบเพลิง โอ้ ถือคบเพลิงแล้วส่องสว่างให้เลย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคือหลักๆก็คือมาสอนลง mod เฉยๆฮะยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย